สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์สมฤทธิ์นะครับ อ่าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนอกจากรับมือกับเพื่อนเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนร่วมงานแล้วนะครับบางทีเรายังต้อง อ่ามีเรื่องกังวลในเรื่องของชีวิตหลังความตายด้วยนะครับอาจารย์เชื่อในเรื่องของชีวิตหลังความตายไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าอาจารย์เชื่อว่ามันมีเนี่ยอาจารย์จะรับมือกับมันยังไงครับบางทีทำแลบอยู่ดึกๆดื่นๆเนี่ย ตอนแรกก็ไม่กลัวนะครับมาหลังๆมามีเรื่องเล่าเยอะครับมันก็เริ่มจะมีอาการขึ้นมาบ้างครับแต่ว่ายังไม่เคยเจอนะครับยังไม่เคยเจอแต่ผมเถียงกับพี่ประจำนะครับ เขาบอกว่าแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วยังอยู่แต่ผมบอกว่าเขาไปแล้วนะครับอันนี้อาจารย์เชื่อยังไงครับ
ถ้ายังอยู่ทำไมไม่ชวนเขามากินข้าวล่ะ
เขาบอกเขาฝันเห็นประจำเขาฝันเห็นประจำเขาเจอ
หมายถึงพี่สาว น่ามัน มันแค่ฝันไงแล้วคำถามคือถ้ามันฝันเห็นธานอสหมายความว่ามันต้องเอาแสดงว่าธานอสยังอยู่แล้วคำถาม
ครับ
แสดงว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระมันก็แค่ความฝันถูกต้องป่ะทีนี้เรื่องของหลังความตาย มันมีจริงไหมคำถามคือเมื่อวานมีไหม เมื่อวานมีไหม มีพรุ่งนี้มีไหม รู้ได้ไงเนี่ยเมื่อยังไม่ถึง สรุปพรุ่งนี้มีหรือไม่มี มีแต่เราพอจะอนุมานได้เพราะมันผ่านมาหลายพรุ่งนี้แล้วถูกต้องป่ะ วันนี้มีไหม มีเพราะเรายังอยู่ในปัจจุบันขณะนั่นหมายความว่าเรายอมรับตามความเป็นจริงว่าเมื่อวานมีอนาคตแสดงว่าอดีตที่ผ่านมามีแน่นอนอนาคตข้างหน้าจะยังคงมีต่อไปไหมมันยังคงมีต่อไปแน่นอนแล้วปัจจุบันขณะมีไหมมันต้องมีอยู่แน่นอนเพราะปัจจุบันขณะยังมีอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วปัจจุบันขณะจะไปส่งผลตอนไหนอนาคตข้างหน้าคือวันพรุ่งนี้ แล้วอดีตที่จบลงไปแล้วล่ะมีจริงไหมมีจริงเพราะกูเพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้เอง สุดท้ายแล้วมันมีจริงทุกอย่างไหมมีอดีตชาติที่แล้วมามีไหมมีถ้าไม่มีอดีตชาติแล้วปัจจุบันเกิดขึ้นมาจากไหนเราเกิดขึ้นมาอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการเกิดขึ้นของเราในชาตินี้ แล้วคิดว่าชาติหน้าจะมีต่อไปไหมก็ต้องมีแหละถ้ามีชาติที่แล้วปัจจุบันก็ยังมีอยู่ในชาติปัจจุบันและชาติอนาคตต่อไปจะไม่มีได้ยังไงในเมื่อมันสมเหตุสมผลของมันตามตรรกะแห่งความเป็นจริง สุดท้ายแล้วมันมีหมด ทีนี้ เราจะเตรียมตัวเตรียมใจยังไงให้เราสามารถยอมรับตามความเป็นจริงได้ว่า โลกข้างหน้ามีไหมเวลาเราตายเนี่ยมันจะเวียนตายเวียนเกิดในห้าคติที่ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาไอ้ห้าคติที่ไปเนี่ยมันเป็นห้าคติของเราเวลาเราตายมันจะเป็นไปตามความลาดเอียงเทเอียงตามสันดานทางกายวาจาใจของเรามันลาดเอียงเทเอียงตัวไหนน้ำหนักมากมันก็จะไปเกิดในฝั่งนั้น ถ้าเราสร้างการกระทำกายวาจาใจสุจริตเยอะๆคือสร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตแบบบุญไม่เบียดเบียนเดือดร้อนและขัดกับใคร มันจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์กับมนุษย์ สองที่คติด้านบนแต่ถ้าเราทำความชั่วความเลวทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริตเยอะๆ ไม่ค่อยอะไรชอบเบียดเบียนชาวบ้านตลอดเวลามันจะเป็นไปเพื่อสามคติด้านล่างคือนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ดังนั้นมันอยู่ที่ว่าเราสร้างกระแสของความลาดเอียงเทเอียงน้ำหนักตัวไหนมากกว่าตัวนั้นจะส่งผล อย่างกรณีเขาฝันเนี่ย เขาสามารถมาฝันได้ไหมเวลาที่คนตายไปแล้ว มาฝันไม่ได้ สมมุติเราตายแล้วเราไปเกิดเป็นมนุษย์ เราจะไปเข้าฝันคนเนี่ยอ่ะไปเนี่ยพวกเนี่ยเนี่ยกำลังนั่งอยู่เนี่ยมาเข้าฝันอาจารย์หน่อยนะคืนนี้ คำถามคือมาเข้าฝันได้ไหม ย่อมไม่ได้แล้วถ้าเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานสมมติไปเกิดเป็นหมาตัวหนึ่งเขามาเข้าฝันหมาตัวหนึ่งวิ่งมาเข้าฝันเราได้ไหม ไม่ได้แต่มันวิ่งมากัดหอยกัดหำมึงเนี่ยได้แน่นอน อันนี้สามารถทำได้ชัวร์ๆเลยหรือมันไปเกิดเป็นเปรต เปรตที่ร้องโหยหวนอยู่ตลอดเวลารับทุกขเวทนาเจียนตายตลอดเวลาจะไปเข้าฝันเราได้ไหม อันนี้ยังไม่ไม่แน่วางไว้ตามอัตภาพก่อนสัตว์นรก ที่มันจองจำทุรนทุรายเจ็บปวดรวดร้าวจากการทุกข์ทรมานของผลของวิบากกรรมของตนในนรกคิดว่ามันจะมาเข้าฝันเราได้ไหมเพราะเป็นที่จองจำทุรนทุรายจากความเจ็บปวดมากย่อมไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นอัตภาพในภพของเขาที่จนกว่าเขาจะพ้นจากนรกมาได้เขาถึงจะสามารถเวียนตายเวียนเกิดในอัตภาพภพอื่นต่อไปได้ เทวดาล่ะสามารถมาเข้าฝันได้ไหมเอออันนี้เริ่มน่าคิดแล้วเพราะเทวดาอยู่ในอัตภาพที่บางส่วนบางทีก็ยังจำเราได้ยังจำญาติสาโลหิตโลหิตหรือครอบครัวของตนเองได้ บางเทวดาบางกลุ่มบางก้อนนะยังระลึกชาติเดิมที่เคยเป็นมนุษย์ได้แต่ด้วยเทวดาบางทีอ่ะ เสพกามหนักมาก เสพกามหนักคือนึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดมันได้ตามความพอใจของตัวเองตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองได้ทุกเรื่องไม่มีใครขัดใจอะไรเลยอ่ะ เสพสุขจนลืมความทุกข์บนโลกนี้ไปเลยก็เลยไปเสพกามฉ่ำอยู่ในเทวดา อันนี้อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ แต่ทีนี้ ไอ้การฝันของเราเนี่ยมันไม่ได้มาอัตภาพของเทวดานึกออกปะ มันมาอัตภาพของมนุษย์ แล้วบางทีก็มาอัตภาพไม่ดีบางทีก็มาอัตภาพที่มีความสุขบางทีก็มีอัตภาพแบบความทุกข์ทุรนทุรายเจ็บปวดรวดร้าว ถ้าเป็นแบบนั้นไม่น่าใช่อัตภาพของเทวดาแน่นอนเพราะเทวดามีสุขตลอดเวลาหาความทุกข์แทบไม่เจอด้วยซ้ำ สุดท้ายแล้วเปรตสามารถที่จะมาเข้าฝันได้ไหมเข้าไม่ได้แต่เปรตสามารถร้องโหยหวนเพื่อให้เราอุทิศบุญกุศลได้ไหมได้แต่บอกหรือพูดคุยกับเราไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นอัตภาพที่ไม่สามารถพูดภาษาหรือมานั่งมีเวลาบอกทำไมถึงบอกไม่ได้จะยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเปรตร้องโหยหวนเนี่ยมันโหยหวนจากอะไร ยกตัวอย่างสักเปรตหนึ่งเปรตตนหนึ่งเนี่ย ลอยไปในเวหาลอยไปในอากาศ ขนของเปรตนั้นมีขนเป็นหอกมีขนเป็นดาบ หอกและดาบนั้นพุ่งออกไปในอากาศแล้ววิ่งกลับเข้ามาแทงปากเปรตนั้น แทงลงไปในลำไส้ทะลุท้องวิ่งกลับเข้าทะลุหลังทะลุลงทวารทั้งหลายทะลุออกปากอีกทีวิ่งกลับเข้ามาทะลุศีรษะแล้วไหลลงไปตามลำไส้ เราคิดว่ามันจะมีเวลาไหนมานั่งบอกขอบุญหน่อย มึงว่าขอไหวไหม
ชีวิตลำบากมาก
ไม่น่าขอไหวนะจากสภาพเมื่อกี้นี้ที่นั่งฟังดูแล้วน่าจะไม่ง่าย
เป็นชีวิตลำบาก
ดังนั้นจึงขอไม่ได้แต่ที่เราเรียกว่าเปรตมาขอส่วนบุญเนี่ยไม่ใช่เขามานั่งแบมือแต่ร้องโหยหวน ด้วยความเจ็บปวดทรมานเพราะความหิวโหยและความเจ็บปวดทรมานตามอัตภาพที่ไปเกิดเป็นเปรตของตนมันจึงโหยหวนเหมือนสมัยพุทธกาลน่ะที่มีเปรตมาขอส่วนบุญกับญาติของของกษัตริย์เป็นญาติของกษัตริย์นั่นเขาไม่ได้มาขออะไรนะเขามาร้องโหยหวนตามอัตภาพแต่มีการได้ยินไงได้ยินเกิดขึ้นได้การมีการผัสสะมีการกระทบพระพุทธเจ้าจึงพยากรณ์ว่าเนี่ยเป็นอดีตชาติของญาติ ของกษัตริย์อะไรจำชื่อไม่ได้เลยเพราะพูดชื่อเป็นผิดอีก แล้วแล้วปุ๊บเนี่ยก็รู้ว่าเป็นญาติก็เลยหลั่งทักษิโณทกทำบุญอุทิศทักษิณาทานอุทิศบุญกุศลเหล่านั้น ด้วยการกรวดน้ำหรืออุทิศบุญแต่การกรวดน้ำไม่ได้เกี่ยวนะมันไม่จำเป็นต้องกรวดก็ได้เขาแค่ประกาศสักขีพยานใช้น้ำเป็นตัวแทนพยานให้เห็นเป็นประจักษ์พยานชัดเจนว่าเราได้กรวดแล้วคือเปรตมันเยอะไงมากันเต็มไปหมดอย่างเงี้ย มันเยอะก็เลยใช้น้ำเทให้ดูเป็นสัญลักษณ์ละกันว่าเรากำลังอุทิศบุญให้นะรอรับด้วยละกัน แต่มันรับได้อัตภาพนิดหน่อยนิดหน่อยมากไม่ได้รับได้เยอะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วโลกหน้ามีโลกนี้มีโลกที่ผ่านมาแล้วก็มีอัตภาพของการเกิดแก่เจ็บตายมีตามอัตภาพเหมือนกันหมดทุกอย่างดังนั้นทุกอย่างมีสมบูรณ์บริบูรณ์ของมันตามธรรมชาติของมันที่ตั้งอยู่เช่นนั้นเทียวแต่เราไม่จำเป็นที่นี้วิธีการรับมือความตายมีสติในการรอคอยมัน เราทุกคนรู้ไหมว่าเราต้องตาย เราทุกคนต้องตายแน่นอนไหม แน่นอนมีใครคิดว่าจะไม่ตายแน่นอนมีไหม ไม่มีนะทุกคนตายแน่นอนแต่มีใครรู้เวลาที่แน่นอนไหมว่าฉันจะตายตอนไหนไอ้นี่แหละที่ไม่แน่นอน เรามีความตายเหมือนกันแน่นอนเป็นธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาคือไม่รู้เวลาที่แน่นอน คำถามคือเมื่อไม่แน่นอนแต่ตายมันแน่นอนเราจะต้องทำยังไงมีสติรอคอยมาเลยเพราะอะไรมันมาแน่ ตอนไหนไม่รู้แหละแต่ฉันจะตั้งสติในการรอคอยมันด้วยการตั้งอยู่บนความไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมทำกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริต ให้ได้อยู่ในปัจจุบัน กายสุจริตสามอย่างไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนี้เป็นเหตุของการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อตนเองทางกายและไม่เดือดร้อนต่อผู้อื่นทางกายกรรมของเรา สี่อย่างทางวาจาไม่โกหกไม่พูดยุยงทะเลาะเบาะแว้งให้ชาวบ้านเขาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ สี่อย่างนี้เป็นวาจาไม่ชั่วหยาบเป็นวาจาที่รักษาอัตภาพของวจีสุจริตไว้กับเราได้ สามอย่างสุดท้ายทางใจไม่โลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของคนอื่นไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนคนอื่นไม่มีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกนี้คือหลักของอริยสัจสี่ สามอย่างทางใจเมื่อคิดนึกติดตึกถึงสิ่งนี้ทีไร ย่อมได้รับผลของสิ่งดีทางใจเสมอ ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรทำกายวาจาใจให้สุจริตตามแบบแห่งองค์ธรรมที่เรียกว่ากุศลกรรมบทสิบสิบข้อนี้ให้ได้ เมื่อเราทำได้ย่อมมีผลดีด้านเดียวไม่มีเลวเลย ผลดีกำลังส่งผลกับเราทางสุจริตสิบข้อนี้กายสามวาจาสี่ใจอีกสามเรียกว่ากุศลกรรมบทสิบเป็นความประพฤติทางกายวาจาใจให้สุจริตอยู่ได้ในปัจจุบันขณะ เห็นไหมถ้าเราทำสุจริตในปัจจุบันนี้ได้แล้วมีสติในการรอคอยการตายเรามุ่งหวังใจได้เลยว่าสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปสำหรับเราแน่นอน วันหนึ่งคืนหนึ่งมีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกวันหนึ่งคืนหนึ่งมีสติในการที่จะพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนจริงความทุกข์เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปจะไปอิจฉาละอาใจจะไปยินดียินร้ายความทุกข์เหล่านั้นทำไมเพราะสุดท้ายเดี๋ยวความทุกข์นั้นก็เดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดา มีใครมีความทุกข์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมไม่มีมีใครมีความสุขตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมไม่มีมันทุกข์บ้างสุขบ้างปะปนกันไปตามเหตุตามปัจจัยให้คิดไปตามความเป็นจริงว่ามันมาเดี๋ยวมันก็ไป มันมาพิจารณายอมรับไปตามความเป็นจริงมันไปก็อยู่กับปัจจุบันขณะไปตามความเป็นจริง นี่คือวิธีการเตรียมตัวมรณานุสติมีสติในการรอคอยการตายเสมอ เพราะมันมาแน่เพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องฝันนะไอ้ฝันนี่เป็นเรื่องเพ้อเจ้อไม่จำเป็นต้องไปสนใจเลยกับเรื่องฝันเพราะนั้นบางทีมันเป็นความเห็นผิดของเขาความเห็นผิดของเขาคิดว่าถ้าเขาฝันเนี่ยแสดงว่าเขาตอบว่าเขาเห็นจริงแต่ความเป็นจริงเขาลืมไปว่านั่นเรียกว่าสัญญาคือความจำได้หมายรู้ของตัวเขาเองเขาจำหมายรู้เป็นสัญญาเป็นความจำมันมันมีความผูกพันกันมามันก็เลยยังมีโอกาสในการฝันถึง เพราะนั้นเวลาที่เขาฝันถึงเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระทำไมเขาไม่เล่าให้ฟัง เขาก็เห็นว่ามันไร้สาระเขาเลยไม่เล่าแต่เวลาฝันอะไรที่รู้สึกตัวเองไปโฟกัสว่านี่คือความ ความอะไรอ่ะเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ของชีวิตฉันฉันเลยต้องยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ สุดท้ายแล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่มีพระเจ้าจึงบอกว่าแต่ไม่ใช่ว่ามันเชื่อไม่ได้เชื่อได้แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตเราพระเจ้าจึงบอกว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าทั้งหมด ดังนั้นไอ้ที่ฝันจริงไหมฝันก็จริงฝัน ก็เป็นหลัก แต่อย่าไปสนใจกับสิ่งเหล่านั้นเพราะสุดท้ายถ้าเหตุมันเกิดยังไงมันก็เกิดอยู่ดีไม่มีทางที่จะสามารถหลีกเลี่ยงต่อเหตุเพศภัยที่จะเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะแก้ไขอะไรยังไง เราจำไว้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีไม่มีอะไรกันกรรมคือการกระทำของตัวเองได้ไม่มีอะไรกันเหตุเพศภัยที่เกิดจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันทุจริตของตัวเองได้ทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างเดินสู่ความทุกข์แม้แต่ความสุขก็ไหลรวมลงสู่ความทุกข์เสมอ ประมาณนี้เนาะ